ลงสู่ด้านหน้าเวทีฮะเสียงตบมือต้อนรับน้องโดเบิลเลยจ้า มาแล้ว เรียนเชิญด้านนี้ครับคุณพี่ครับที่อยู่ฝั่งซ้ายมือครับเรียนเชิญกันเลยครับ มาแล้วพี่น้องจ๋าครับอายุเจ็ดปีครับนี่ครับพร้อมแล้ววันนี้มาเริ่มกันเลยครับสับการเซนโชว์ชุดฉากแรก ทักทายบรรดาท่านที่เคารพกันขอความกรุณาคุณน้องครับอย่าใช้เลเซอร์ยิงนะเป็นน้องนกเรานะ
อะไรครับ อะไรครับ
เดี๋ยวจะจำหน้าครูฝึกไม่ได้ว่างั้นนะ อ่ะโอเคครับเอาละวันนี้เรามาเริ่มกันเลยชุดฉากแรกวันนี้ซ้อมๆกันก่อนวันนี้เดี๋ยวครับทดสอบพละกำลังเข็นรถโชว์กันหน่อยว่าไงไป เด้อเด้อเด้อ ให้มองสาวก่อนแป๊บนึงให้จะเพิ่งไปได้ไหมเออ ดันดันดันเบรกรถเนี่ย โอ้โห กระลาหลุดเลย โดเบิลทรัพย์สินบริษัทจำกัดก็เนี่ยมีคันเดียวนะเออ เอาใหม่เอาใหม่อีกสล็อตหนึ่งว่าไงเออ เติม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 เนี่ย ขอเสียงตบมือนะครับ ก็เห็นจะบินอยู่บนฟ้าครับรับคำฝึกคำสอนจากมนุษย์คนเรากันคุณพี่จ๋านะ อ่ะมาดูกันต่อครับแหมวันนี้ได้ยินข่าวว่ามีจระเข้โชว์ที่โรงเรียนนะฮะพาน้องไปดูจระเข้ดีกว่าโดเบิลอ่ะวันนี้เข็นน้องเข้าไปกับทางเลยอ่ะไป มาพี่จะพาไปดูจระเข้ฮะจับแน่นๆนะเออถึงหรือยังโรงเรียนเลยตะเลิดโรงเรียนเลย โอ้ย แหมเกือบไม่ได้ดูจระเข้แล้วเมื่อกี้เอาใหม่โดเบิลสุดโต๊ะก็พอลูกสุดโต๊ะก็พอเออไอ้สำหรับประธานอภัยครับมัวแต่มองสาวๆก็มีฮะเออตาไม่ได้ตื่นตื่นตื่นเฮ้ยพอเฮ้ย เรียบร้อยคาที่เลยครับขอเสียงตบมือสักรอบครับ นี่รับประกันว่าไก่ชนที่บ้านคุณแม่ทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะ ทักทายกันไปพี่น้องจ๋าครับชมกันไปได้ครับหนึ่งความสามารถพี่น้องจ๋าวันนี้นำมาฝาก อ่ะอีกสักฉากวันนี้ทดสอบสายตาทดสอบ ไอ คิว ครับวันนี้กับการแยกสีครับมาดูว่าน้องโดเบิลจะมีความสามารถหยิบห่วงใส่ถุงสีได้ท่านผู้ชมฮะเอาวันนี้สีแรกเชียร์กันก่อน สีน้ำเงินโอเค มาแล้วครับน้ำเงินโดเบิลจ๋าพอแล้วว่าไงครับโอ้น้ำเงินอยู่ตรงไหนนี่ไปแล้วคุณพี่น้ำเงินใจหรือเปล่าเฮ้ยตะเลิดตะเลิด เอาไว้เอาไว้โอ้ไม่มองเลยมองแต่มองสาวๆนี้วางลงให้ถูกเออเออ เออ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  เออ อ่าครับสีแรกครับวางลงแล้วสีต่อไปสีเหลืองครับ yellow color โอ้ สุดท้ายครับสีชมพูครับ pink color เออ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 ว่าไงตกใจครับไป เซอร์สักหน่อยอัพ เอาละครับแม่นทุกสีพี่น้องจ๋าครับนี้อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนกูฝึกคุณพี่บอกว่าพวกคุณนี่ฝึกมาไล่เป็นสีเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อะ
เพื่อความแน่ใจยังไงดีฮะ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเลือก
อ่ะให้คุณพี่บ้านเราเป็นคนเลือกสีกำหนดสีให้เลยอ่ะคุณน้องคุณพี่บ้านเราอยากจะเอาสีไหนก่อนบอกตัวเบิ้ลดังๆเลยฮะสีแรกสีอะไรก่อนครับ เอาดังๆหน่อยสีอะไรก่อน
สีเหลืองครับ
อะไรนะ
สีเหลืองครับ
สีโอเคน้ำเงิน อ่ะพอแล้วว่าไงคุณหมอจ๋า
ก็ตอบเหลืองไปน้ำเงินพอตอบน้ำเงินไปเหลือง
ว่าไง คุณจะเปลี่ยนไหน
เดี๋ยวหันหลังให้ด้วยครับ
โดเบิลนะนะ
ครับผม
ทำได้หรือเปล่า
ถามเบิ้ลเลย
อ่ะโดเบิลทำได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ได้ครับเลยแหละโอ้ อะไรนะหน่อยทำได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ
ได้ครับครับเลย อ่ะโอเคเรียบร้อยพอแล้วไปแล้วสามลงก่อนแล้ว อันนี้หรือเปล่าเฮ้ยกูยังงงอยู่เลยเฮ้ยมึงแพ้อะไรเบิ้ลมาเลย ไปคล้องคอแม่งเลย โอ้ยเหมือนเด็กครับพี่น้องจ๋าครับแหม ตอนจริงๆเลยไอ้รอบอีกรอบเลยน้องเบิ้ลอย่าเล่นลูกทำงานอยู่ลูกเออพี่จะให้เองก็เนี่ย อ่ะโอเคเรียบร้อยครับสีแรกครับลงไปแล้วครับวันนี้สีต่อไปเชียร์หน่อยสีอะไร อะไรฮะ บ้านกูสองตัวแต่สีธัญญา อ่ะสีเหลืองครับคุณพี่จ๋าครับวันนี้เช็คกระเพาะ เอาละครับเบิ้ลมองซ้ายเลขวาครับเหลืองอยู่ตรงไหนพร้อมแล้วเหลืองเฮ้ยเฮ้ยเหลืองไม่เหลืองไม่เหลืองแต่ตรงนี้ขวาเออซ้ายเอออ่ะปั๊บปั๊บเฮ้ยตรงไหนดีวะตรงนี้หรือเปล่าให้กูงงก็จับจับจับตรงนี้ก็ สุดท้ายครับสีชมพูครับพิงค์คาร์
ชนะแต่
เอาละครับโบกแล้วโดเบิ้ลแม่อันสุดท้ายว่าไง ขอเสียงตบมือสำหรับค่ะ นะครับพากันไปครับคุณวิจาครับอาจจะงงสักนิดหนึ่งครับโดเบิลแล้วเรา นี่ครับพี่น้องจ๋าครับเลยครับหวังว่าจะถูกถูกใจครับความน่ารักความแสนรู้กันนะ อ่ะมาดูกันต่อกันยินข่าวว่าเป็นนกรักความสะอาดครับโดเบิลนี่เห็นขยะไม่ได้เลยคุณพี่ฮะเก็บกินทันทีใช่ไหม อ๋อเก็บทิ้ง อ่ะวันนี้ทำได้ไม่ได้ลองทดสอบโยนกระป๋องลงไปสิ โอ้ใครมาทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวพอท่านก็ว่าหรอกทำไมไม่ทิ้งลงถังให้เป็นที่เป็นทางอย่างนี้อุ๊บเน่ ให้คุณน้องดูไว้เป็นตัวอย่างนะฮะทิ้งขยะต้องลงถังให้เนี่ยไอ้เจ้าป๋องได้ไหมโอ้โหพอแล้วว่าไงป่ะโอ้ไม่คิดจะช่วยกันยังไงกูฝึกเลยแหมใช้แรงงานกันนกอย่างเดียวเลยอึดทิ้งลงไปเบิ้ล เย้ขอบคุณครับ สาวๆครับอยากจะมีไว้ติดบ้านนะครับแลกเบอร์แลกไลน์กับครูฝึกได้เลยนะฮะนี่ เดี๋ยวกลับมาครับจะส่งท้ายกับนกแก้วมาคอปั่นจักรยาน อ่ะคุณหมอคุณนิมนต์หลวงพี่ไม่ฉากต่อไปเนี่ย โอ้โหใส่บาตรตอนกลางคืนเลยนะคุณหมอฮะ อ่ะไม่ว่าคุณพี่คนไหนอยากจะร่วมใส่บาตรรอบมิดไนท์ครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลากระปงกระป๋องมะมงมาม่าที่ฝากให้วันนี้โดเบิลไปใส่บาตรกับหลวงพี่ให้เลยอันนี้เป็นทางด้านปัจจัยคุณพี่ครับเป็นเศษสตุ้งสตางค์ก็ยื่นได้เลยวันนี้รับกับมือนะฮะ
ผมไม่ให้ครับ
นี่
ผมให้บาบาได้ไหมครับผมไม่ให้ได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคนสวยไม่กลัวด้วย
ผมให้หนึ่งบาทครับ
นี่เอ้ยขอบคุณครับนี่ที่รางวัลมาแล้ว อ่ะคุณพี่ถามว่าโดเบิลนี่เขาชอบทานอะไรคุณหมอ ซอยจุ นกบ้านป้ามันจริงๆไม่เกี่ยวคุณแม่ฮะ
น้องน้อง
แล้วก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์ครับสกาเลตสีแดงนะครับแล้วก็นะครับกิงยิงปีกเขียวตัวแดงนะครับสองพันนั้นก็ราคาร่วมๆสองแสนนะคุณพี่จ๋านะครับ
น้อง อ่าเจ้าคุณเร็ว
แล้วก็จะเป็นนะลาย
ปวดได้ครับ
อ่ะพอแล้วคุณพี่เดี๋ยว
วันไป
เอ้ยอยู่ไหนครับหลวงพี่
โอ้ยทางนั้นเลย
หลวงพี่อยู่นี่เองว่าไงเอ้
พ่อป๋าครับ
ไอ้สักเหรียญหนึ่งครับไม่พอค่ามาม่าพอสักเหรียญหนึ่งแล้วกัน
อย่าเข้าโค้งนะครับ
ช้าช้าลูกพระพระหาเจ้าสำรวมลูกอยู่ตรงไหนครับหลวงพี่นี่ไงเหลืองๆที่ว่าเป็นมะม่วงไง
ปั่นจักรยานอย่าพอครับ
นะครับขอบคุณอย่างสูงครับทีมเราพี่จ๋าว่าไงบ้างชุดสวยๆบ้างปั๊บ สองบ้างสวยๆว่าไงสวยครับ แจกแถมเสื้อดำฮึบ มันตกข้างทางเลยเนี่ยฝึกดีๆว่าอย่าดื้อเออ อ่ะพอแล้วทำแบบจริงหันหลังสักรอบหนึ่งนะโรเบิร์ตทำได้ไหมครับ
เฮ้ยไอ้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
นะ มันพูดอะไรมัน
ไม่ได้
ทำได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
เออไปพอแล้วหมอครับเริ่มจะไม่เป็นความ อีกทีลูกยาง
พุชชี่
แจกแถมเสื้อดำ
พุชชี่
ขอบคุณครับ
จะปั่นจักรยานอย่างพ่อครับ
รถจักรยานเองมานี่เลย อ่ะมาเลยครับมาเลย
น้องปั่นเลยน้องปั่นเลยปั่นเลยน้องปั่นเลย
ยก เฉย
อยู่นั้นแหละอยู่นั้นแหละ
ลักษณะครับ โอเคครับหมอดิงครับหนุ่มหล่อสาวสวยเราพร้อมแล้วว่าไงต่อ
อ่ะ ไป
เทนเลยใช่ไหม
ไม่อยากไป
เฮ้ย
ก็แกผมหน่อยครับ
ดูตะวันฉายยังไม่ต่อยยังไงถามจริง
มันตาย
อ่ะเอาน้องชื่ออะไรสุดหล่อชื่ออะไรลูกชื่อเล่นเอ้ยขาอ่อน
มันตายครับมันตายครับ มาครับผมเป็นนักมวยครับ
อะไรนะ เออ มึงให้ความเห็นด้วยน้องจะรู้เรื่อง
ชื่อแจ็คครับ
อ่ะ นะชื่ออะไรลูกเออเฮ้ยกูไม่บอกแล้วกูจะไป
พูดอะลูกพูดอะ
อะไรครับน้องชื่ออะไร
พูดสิค
น้องอาจจะอายอ่ะน้องผู้หญิงชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเอ่ย อ้าวเงียบกันเลย
อยู่นั่นแหละไป
ไม่เป็นไรครับนี่เอาน้องผู้ชายกับน้องผู้หญิงก็ได้นะเออ อ่ะเดี๋ยวน้องผู้ชายโชว์ก่อนมาทางนี้ลูกเออ
ผมขอได้ไหม
ไอ้หนูไม่ต้องกลัวลูกเฮ้ยพรุ่งนี้ฉีดยาก่อนนะลูกเออ
พี่บ้าผมขอได้ไหม
อ่ะอันดับแรกครับการเป็นครูฝึกนกที่ดีไอ้หนูต้องตั้งใจฟังต่างด้าวนะมันจะสอนได้ลูก อะไรวิ่งหนีตมทำไมเนี่ย อ่ะยื่นมือไปตรงๆแสดงอ่ะถอยหลังอีกลูกถอยหลังอีกอ่ะแบมือลูกรับมิตรทานตะวันไว้อ่ะล่อหลอกให้นกมันทะยานมาหาเคล็ดลับง่ายๆเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ
โดนจิกตายห้องนี้
ทำไมครับ เออ ตรงหลัง
อ้า
เออกินเลยเม็ดเดียวเม็ดเดียวเออกินเลยกินเลยครับครับครับอืม
อย่าพี่เจ็บมันจะตายแล้ว
อ่ะ ออกคนกินแล้วทำไมมันอยู่ ไอ้หนูอย่าไปเชื่อ
ไอ้เจ็บมันกินจริง
ไอออกไอออกเอออ่ะส่วนน้องผู้หญิงของเรานะคะรอคิวนานนิดนึงลูกไปการเสียเวลาไปไปทางนี้ลูก
ไล่ออกไปด้วย อย่ากินนะ กินข้าวไปเลย
ไปเล่นกับจระเข้รอลูกไป
น้องเจ้าคุณกินไม่ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยอกหยอกหยอกรอข้างนอกก็ได้
จะข้าวไปเป่าจากแค่เดียวอ่ะ
นี่ก็เดินตามก็ ก็จะพาไปไหนนี่ก็ได้
ตายห้อง
อ่ะน้องแสดงครับถ้าโดเบิลปัดไปหาแสดงว่าไอ้หนูฝึกได้นะลูกนะกลับฝึกนะครับไปฝึกเป็ดฝึกห่านที่บ้านลูกนะ
ผมขอได้ไหม
ขอแล้วก็มีครับนกแก้วบางโคปันตะ
ปั่นจักรยานยกล้อได้ ยกล้อยกล้อยกล้อ ยกล้อ
เด็ก
ยกล้อ
ว่าไงครับอ๋อคุณพี่
ยกล้อ
อย่าให้กินนิ้วผมได้นะครับ
ผมไม่ยกล้อแล้ว
อุ้ยโอ้ยเสียวเข้ามาข้างบน
ยกล้อให้มันแล้วเดี๋ยวพี่
เสียวลงมาข้างล่าง
ยกล้อ
อะไรของมึงเนี่ยดำ
ยกล้อได้ไหมครับ
โอเคครับขอเซ็นมือกับสุดหล่อเสื้อแดงครับตั้งที่เลย
พี่เบ้ายกล้อ
น้องบอกง่ายนิดเดียวกลับไปฝึกหาที่บ้านกูดีกว่า
พี่เบ้าครับพี่เบ้าพี่เบ้าครับ ให้น้องมันยกล้อได้ไหมครับพี่เบ้า พี่เบ้าครับ
อ่ะพอเรานี้ส่งท้ายกับคนสวยของเราไปเลยนะครับนี่ครับผมเปียเลยทีเดียวครับไอ้ผมแก่เลยทีเดียวอ่ะน้องถอยหลังลูกถอยหลังสิบเก้าลูก
ให้น้องยกล้อได้ไหมครับ
สองเก้าลูกเออ อ่ะส่งท้ายวันนี้กับน้องผู้หญิงคนสวยครับของเราวันนี้เราเบิ้ลว่าไงอาบลาพานจากครับโรเบิร์ตไป
อันยกล้อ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 
น้องจ๋าพี่เบิ้ลมาแล้
ยกล้อ
วไอ้ถึงไอ้ถึงเด็กอีกว่าไงน้องจ๋าโอ้ยเบิ้ล
นั่นไม่มีแต่มันน้องโต
อย่าเบาแม่จะได้ยินโอ้ย จะกระเจีย อีหนูอย่าทำหน้าบูดสิลูกยกมือไม่บายให้น้องหน่อย
ชอบไหมชอบไหม
ไม่บายเลยลูกไม่บายให้น้องหน่อย
ชอบไหมครับ
ไม่กล้าออก
ชอบอ่ะลูก
อ่ะส่งจุ๊บลูกส่งจุ๊บกัน
เรือตายห้อง
ไม่เอาเขิน โอเคครับขอเซ็นไว้กับน้องสาวบ้านอะไรกันหน่อยอาบราพาเจ้าไม่รักแฟนผู้ชม คุณใดฉากใดไม่ถูกตกใจสิบนิ้วของกระผมและทีมงานก็ขอกราบประทานอภัยไปอย่างสูงครับ เอานี้ครับแฟนคลับโรเบิร์ตก่อนจะกลับบ้านจะไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกถ่ายได้เลยนะฮะ
ไปครับจบแล้วจบแล้วลูก